ครับผมสวัสดีครับ ครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ ที่บ้านสวนนะครับ พอดีถามควานหนุ่มว่าไม่ออกมาหลายวันแล้ว วันสองวันแล้วนะครับ พอมาถึงดูที่ขาครับทุกคน <laughs> ดูที่ขา เปียกหมดเลยเห็นไหมเมื่อกี้ไหลจั่วจั่วจั่วออกเลย นั่นเห็นไหมยังเปียกอยู่เลยใช่ไหม ไม่ใช่น้ำเยี่ยวนะครับ เห็นไหมขาเปียกหมดเลย ถามควานหนุ่มควานหนุ่มบอกว่า ไม่ออกนะครับ พอมาเมื่อกี้มายืนอยู่นี่ไหลจวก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 ออกเลย อ๋อใจเย็นลูกใจเย็น ไหนไหนมาโยนอาหารให้หน่อยที่หนุ่ม อ๋อเดี๋ยวโยนให้เดี๋ยวโยนให้ เมื่อกี้ไหลจวกจวกจวกเลยเมื่อกี้ไหลออกมาเต็มหมดเลยนะแม่ ดูที่ขาก็เปียกงั้นอ่ะมันจะหยุดบ่อย่างนี้เห็นไหมเปียกอยู่เลยครับ ยืนปูไม่ยืนก็พอดียืนอยู่เห็นแต่จวกจวก ก็เลยหนุ่มเองดูสิ <laughs> ขำกันอยู่ครับเมื่อกี้ ขำกันอยู่ แต่น่าตัดให้กินมากนะครับไม่มีอะไรเหลือเลยมีอะไรให้เก็บเลย ดูสิครับเนี่ยยังไม่หยุดหรอกครับทุกท่านทุกคน ก็น่าจะเป็นทางการแหละ งานวันที่3นี่น่าจะเป็นพี่โตแหละเนาะ เพราะว่าดูแล้วยังไม่หยุดนะครับเห็นไหมเปียกหมดเลยอะ ขมับก็ยังมีออกนะครับเนี่ยขมับก็ยังออกนะครับ ขมับก็ยังออก ยังออกอยู่ครับนี่ขมับคือยังออกอยู่ ยังออกเยอะอยู่นะครับนี่ยังไม่หยุดเลย ดูนะครับนี่ ดูชัดๆนะครับดูชัดๆยังไม่หยุดนะครับทุกคนยังไม่หยุด ยังออกอยู่ครับคือมันอันตรายเนาะทุกคนเนาะอันตราย แล้วมาเมื่อกี้ก็ยังไหลจ้วกจ้วกออก ยังเรียกหาหนุ่มเลยหนุ่มดูสินี่ว่า <laughs> ออกแรงนะครับเมื่อกี้ไหลจวกจวกเลยนั่นเนี่ยออกอีกแล้วนั่นหยดออกแล้วนะ ขาเปียกหมดเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูที่ขา ให้ดูที่ขานะครับ นี่เมื่อกี้นะครับนี่เห็นไหม เปียกหมดเลยทุกคนนี่เห็นไหม แล้วดูที่ขานะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นะครับเห็นไหม ถ้าเป็นน้ำเยี่ยวก็จะอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นน้ำมันนะครับแท้ 100% นะครับ เห็นไหมครับ ยังออกอยู่เลยนะครับ ยังออกอยู่ ปู่ก็เลยมาดูนะครับ ว่าจะมาแต่เช้าแต่ก็ไม่ได้มา เพราะว่ายังนู่นนั่นนี่อยู่นะครับ ขมับก็ออกนะครับ แก้มนะครับนี่แก้มก็ยังออกอยู่เห็นไหมยังออกอยู่ ก็คือถ้ายังไม่สนิทนะครับ เราก็จะยังไม่ได้เอาออกนะครับ ทุกท่านทุกคน ทีแรกก็คิดว่า เห็นว่าไม่ออกมาหลายวันแล้วเนาะปู่ก็เลยถ้าไม่ออกก็เราน่าจะเอาไปงานวันที่3ได้นะครับ แต่ตอนนี้มั่นใจ 100% แล้วว่าไม่ทันนะครับ เพราะว่าจากนี้ไปวันที่3มันก็ไม่กี่วันเองนะครับ วันนี้วันที่29แล้ว30 31แล้วก็1 2 3นะครับ ไม่ทันแน่นอนนะครับ ยังออกอยู่ครับทุกคน ยังออกอยู่ ไม่ทันแน่นอนนะครับ ไม่ทันแน่นอน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ขาก็ยังเปียกอะเนาะธรรมดาถ้าเขาไม่นี่จนเกินไปนี่จะไม่นี่หรอกครับ ยังเปียกอยู่เลย นี่นะครับ ยังเปียกอยู่เลยเห็นไหมเห็นไหมยังหยดอยู่เลยนะยังหยดอยู่เลยใช่ไหมนั่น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 เมื่อกี้เห็นไหลจ้วกออกมาเลยเมื่อกี้ไหลจ้วกเลยนะครับ ไม่ใช่น้ำเยี่ยวฮะฝนตกบ่
ไม่พ้นหรอก
โอ้ยยานี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้ ไหนลองไหลออกให้ดูอีกทีที่ประเสริฐ
ไม่ไหลเราตั้งหลายวันอยู่
ฮะ
ไม่ไหลตั้งหลายวันลุง
ไม่เมื่อกี้ยืนอยู่เห็นไหลจ้วกแต่ไม่ได้ถ่ายไงตอนที่นั่นนะ
ก็ลืมแห้งแล้วตรงนี้น้ำมา
นี่นะครับ ยังเปียกอยู่เลย ไม่ได้หรอกครับ ต้องอยู่ต่อนะครับโอ้ยฝนตกแล้ว ทุกคนเอ้ยนะอันนี้คือน้ำมันตกมันนะครับ ตกมันก็คงจะรอไปอีกหน่อยนะครับ คงจะรอไปอีกหน่อย เพื่อความปลอดภัยดูขมับก็ยังบวมอยู่นะครับ ขมับยังบวมอยู่ขมับยังโอ้โห ยังเต่งอยู่เลย แต่เรื่องกินหญ้านี่สุดยอดแม่แม่ช้างตกมันที่กินหญ้าดีที่สุดก็น่าจะเป็นพ่อเสกนี่แหละ ใช่ไหมพ่อเสกกินหญ้าตกมันนี่สุดยอดนะครับ กินดีมากนะครับ กินแบบไม่หยุดนะครับ นี่นะครับ ทีแรกก็จะมาแต่เช้านะครับแต่พอดียัง โน่นนั่นนี่อยู่นะครับแล้วก็ช่างทำงานเจ้าบอก็ โยนช่างเสียเหลือเกินรักช่างมากนะครับเจ้าบอ สั่งไปทำงานอยู่นั่นนี่โอ้ย ถ้าปูออกนี่ไม่ได้เลยแต่ถ้าปูอยู่นั่นน่ะ จะเดินไปทำยังไงก็ไม่สนใจเฉยมาก นี่ ยังออกยังเปียกอยู่เลยนะครับทุกคน เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับพอดี มาถึงยืนดูเห็นอะไรจ้วกออกอย่างแรงเลย เห็นได้ออกอย่างแรงเลยเปียกขาหมดเลย เห็นไหมยังเปียกขาอยู่เลย นี่นะครับ เรื่องกินอาหารได้สุดยอด ช้างบางเชือกกินอาหารตกมันจะไม่กินอะไรเลย แต่ พอเสกนี่อ๋อ กินแบบ สุดๆไปเลยนะครับ อะไรหนุ่ม นี่นะครับ อันนี้ก็มาดูอาการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ทันนะครับวันที่3นี้น่าจะไม่ทันแน่นอนอย่างเป็นทางการนะครับน่าจะไม่ทันหรอก เพราะว่ายังออกแรงอยู่นะครับยังออกแรงอยู่ ขมับก็ยังออกลึงก็ยังออก เพียงแต่จะต้องสังเกตนะครับ ออกเป็นเวลา ถ้าออกไม่หมดก็จะ เวลาเราไปแห่งานไปเจอเพื่อนเจออะไรก็จะบึ้มออกอีกนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะทุกท่านทุกคน นะครับยังไงก็ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกความเมตตาที่ทุกท่านทุกคนมอบให้ นะครับช่องช้างพลายหนุ่มเสกนะครับพาตูลู นะครับแล้วก็ช้างในซุ้มทุกเชือกด้วยนะครับช้างในซุ้มทุกเชือก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยนะครับรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยแล้วรวยอีกรวยแบบไม่มีเหตุรวยแบบไม่มีผลนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขขอให้ทุกกระเด็นขอให้เห็นรอยยิ้ม ขอให้อิ่มความรักขอให้หนักเงินทองขอให้เงินล้านไหลกองเข้ามาสู่บัญชีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต กันทุกทั่วหน้าทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ สวัสดีครับผม